สวัสดีค่ะ แล้วทุกคนก็อยู่ในช่องลองดูก่อน เอาล่ะ มาถึงวงบอยแบนด์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ที่เรียกได้ว่ามีเพลงแต่ไม่มีคิว มีเพลงจริงๆค่ะ มีผลงานจริงๆค่ะ มีศิลปินอยู่จริงๆนะคะ แต่ว่าคิวหายากมาก เป็นตำนานนะ เมื่อกี้เรากดเข้ามาเพื่อรอเปิดดู MV นะคะ เราก็ได้รู้ว่ามี <laughs> เราก็มีคอมเมนต์หนึ่งขึ้นมาว่า วงนี้มีคนโสดไหมคะ ถามคำถามนี้ เลิศ <laughs> มีคนโสดไหมคะ อยากรู้เหมือนกันว่าวงเนี้ย มีคนโสดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเดบิวต์ออกมาเป็นแบบศิลปินแล้วอะส่วนใหญ่ก็คือไม่ให้มีแฟน ที่เกาหลีก็คือไม่ให้มีแฟน แต่วงนี้แฟนครบ แฟนครบแล้วแฟนเปิดตัวครบ หมายถึงในซีรีส์หรืออะไรต่างๆ ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องจริงเรื่องจังตามไปเฝ้าถึงกองก็ไม่มีอ่ะอย่ามัวเมาค่ะเข้าดีกว่านะคะ กับวงอะไรวง JASP.ER นะคะเดบิวต์มาแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ วงบอยแบนด์แห่งตึกเจมเครื่องเลยทั้งร้องทั้งเต้น ทั้งแรปทั้ง performance พูดเหมือนเคยดูเพราะว่าดูอันเก่าไปแล้ว ก็คือดูคอแรงๆอีกนิดสิเกินยาวมาก เข้าเรื่องดีกว่า ก็คือเขาปล่อย MV เพลงใหม่มาแล้วนะคะ เพลงถอดนะคะ Take it off take it off take it off เราก็จะไม่พลาดที่จะมาดูงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะพูดมันเยอะแล้วเพราะว่ามันฟินไม่ใช่ เพราะว่าเพลงมันดี โอเค งั้นไปดูกันเลยค่ะ
ฉันพอจะเก็ตว่าทำไมเธอน่ะเข็ดกับความรักแม้เธอกับฉันจะรู้สึกดีต่อกันขนาดไหน
ยิ่งเจ็บและจำกับรักเธอแค่ลวงหลอกเธอเลยมีกำแพงหัวใจไม่เปิดออกจะกระแทกกำแพงให้มันแตกออกอะไรที่เธอหนักใจอย่าเก็บไว้ก็แค่ถอดออก
เธอเลยไหม ให้หัวใจ เปิดแบบไม่มีอะไรปิดกันไว้ เปิดให้ฉันดูแลใจ เธอเลยไหมได้เลย right now
Take it, take it off, take it, take it off.
โอ้
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน
ย
Take it, take it off, take it, take it off. แล้วเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. แล้วเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
เปิดออกมาให้ฉันได้เห็นแผลใจ
อุ้ย
ให้ฉันได้รักษาเธอ จะฆ่าเชื้อให้ความช้ำหมดไป Burn them all with fire ขอเธอมาหาใจหน่อยนะ baby ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันเลยคันนี้แหวนในใจเล็กใหญ่แต่ก็โอเค Let me take care of you now and always เธอเลยไหม ให้หัวใจ เปิดแบบไม่มีอะไรปิดกันไว้ เปิดให้ฉันดูแลใจ เธอเลยไหมได้เลย
โอ้
right now.
Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. แล้วฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off.
อื
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน
ม
Take it, take it off, take it, take it off. แล้วฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. แล้วฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off.
โอ้
ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. แล้วฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ
จบแล้วโอ้ยอยู่ภายใต้ RISERMUSIC เอ้าว้าวซ่า เออก็เขาประกาศเป็นบอยแบนด์ทีกันโด MV ดีมาก costume ดีแล้วบอกว่าความหล่อไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือ10เต็ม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 10นะถ้าเต็มร้อยเต็มล้านเต็มหมื่นเต็มแสนของล้าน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 ก็จะให้ทั้งหมดเลย โอ้แล้วถ้าแบบเทคออฟอะเธอคิดดูถ้าเกิดมันโชว์บน performance น่ะ เราจะทำยังไง เราจะอยู่กันไหวไหมต้องเอาเช็ดชู่ม้วนแล้วก็ยัดไว้เดี๋ยวศิลปินรู้นะ มันจ้าซะเหลือเกิน ว่าอย่างนี้อ่ะก็ยังไงก็ยังแต่อันที่เราว้าวคือเรารู้แหละว่าจุงพี่ปอแล้วก็แซนต้าเนี่ย performance เขามาแบบมาเต็มอยู่แหละ เออเขาจะมีchallenge เต้นอะไรของเขาแบบให้เราได้ติดตามเรื่อยๆ แต่คนที่ว้าวมากเลยอะสำหรับเรานะก็คือพี่อู๋ เพราะพี่อู๋อะเราแบบดูที่ซีรีส์หรือว่าแบบ ดูภาพลักษณ์ภายนอกดีกว่า ดูภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ย ก็คือจะแบบว่านิ่งๆ ดูภาพลักษณ์ภายนอกดูแบบว่า ไม่น่าจะมาสาย dance อะ เออสำหรับเรานะ แต่พอเขาทำออกมาแล้วรู้สึกว่าว้าวเกินคาดมาก ทำได้ดีมาก นะ เออ เราแบบ อุ้ยพอตอนแรกเล่นซีรีส์เราก็หล่อในระดับหนึ่งแหละ แต่พอ performance ออกมา มันหล่อคูณร้อยคูณล้านคูณแสนเออ เราก็หวังลึกๆนะว่าแบบว่าอาจจะได้เห็น performance dance performance แล้วก็ขึ้นโชว์ในแบบ T-pop stage ในเร็วๆนี้ อยากเห็นแบบเต็มตาสักนิดหนึ่ง หวังว่า นะบอยแบนด์วงนี้จะมีคิวในการรวมตัวกัน ถ้าเกิดว่าคิวมันยากอะ เอาไปเลยทั้งหมด พกไปด้วย นะพกไปด้วยพกให้แบบไปเกะกะอะไรก็ได้พกไปด้วยนะ จากบอยแบนด์4คนก็เตรียมเลยพื้นที่สำหรับ8ท่านเราได้แพ็กเกจเสริมมาอีก4คนด้วยเช่นกันนะน้องภูวินพี่บูมพี่เพิร์ดนะคะแล้วก็น้องดัง ถึงแม้น้องดังจะติดคิวในการทำขนมทำอาหารนะคะแต่คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็มีคิวให้พี่จุงแน่นอนอ่ะโอเคทุกคนคะวันนี้ก็ฝากแฟนๆ JASP.ER นะคะมาช่วยคอมเมนต์หน่อย ว่าเพลงนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่าเพลงต่อไปอยากเห็น JASP.ER ในแนวไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นี้ไปแล้วบ๊ายบาย แล้วก็ดู MV วนไปค่ะ Take It Off Take It Off ได้ที่ RISERMUSIC ค่ะ